สิ่งดีๆ สวัสดีค่ะ พี่ยาย่า50บวกไม่สะดวกแก่ค่ะ วันนี้นะคะพี่ยาย่ามาแบ่งปันเคล็ดลับความผอมทำจังไดพี่ยาย่าก็ถึงผอมลงนะคะ การลดน้ำหนักของพี่ยาย่าไม่ใช่ไปดูที่ตาชั่งนะพี่ยาย่านะคะดูที่สัดส่วนค่ะ การลดน้ำหนักของพี่ยาย่าลดที่ไขมัน เมื่อไหร่ที่เราลดไขมันคือเราลดที่ต้นเหตุ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่านะคะเราจะนะลดไขมันส่วนเกินที่ออกจากร่างกายของเรา เมื่อไหร่ที่เราลดไขมันส่วนเกิน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานะคะอ้วนที่ทำให้เราหุ่นไม่ดีทรวดทรงผิดสัดส่วน เพราะเรากินอาหารผิดประเภทให้กับร่างกายของเรานะคะวันนี้พี่ยาย่ามาแบ่งปันทำไมนะคะเราถึงเน้นที่การลดไขมัน เพราะเมื่อไหร่ที่เราลดไขมันนะคะคือการที่เราลดน้ำหนักที่ต้นเหตุนะคะและจะทำให้สัดส่วนเราลดลง ให้เราโฟกัสที่รูปร่างของเราเวลาที่เราส่องกระจกเราเห็นรูปร่างของเราเฮ้ยเล็กลงว่ะมีส่วนเว้าส่วนโค้งให้เราดูตรงนั้น อย่าไปเน้นดูที่น้ำหนักค่ะ อย่าไปเน้นดูที่ตาชั่งให้ดูที่สัดส่วนเวลาเราส่องกระจกนะคะ คนส่วนมากนะคะจะเข้าใจผิดว่าตื่นเช้ามานี่ต้องรีบกินอาหารทันทีนะคะเพราะว่าจะทำให้ไม่ต้องเป็นโรคกระเพาะจะทำให้ไม่ต้องเป็นอัลไซเมอร์หรือความจำไม่ดีนะคะแต่ตอนนี้นะคะวงการแพทย์ได้วิจัยมาใหม่แล้วว่าการที่เราอดช่วงเช้าเลื่อนไปอีก จะทำให้เรานะคะเผาผลาญไขมันส่วนเกินในร่างกายของเรานะคะไม่เกี่ยวว่าจะเป็นโรคกระเพาะหรือเป็นอัลไซเมอร์ไม่ใช่เลยค่ะ การที่เราเลื่อน อาหารเช้าไปไม่ใช่การอด อาหารแต่เรายังกินอยู่แต่เราเลื่อนมันออกไปนะคะ ซึ่ง มันทำให้ร่างกายของเราไปใช้ไขมันส่วนเกินนะคะ การที่คนบอกว่าถ้าไม่กินข้าวเช้าทันทีเนี่ยจะเป็นโรคกระเพาะ ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ การที่เราจะเป็นโรคกระเพาะหรือไม่ เพราะว่าเรามีนะคะ เราจะมี สารเคลือบกระเพาะของเราไว้อยู่แล้วค่ะทุกคนคะมันยากมากที่กรดต่างๆ จะทำลายกระเพาะของเรา ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนที่ดื่มประจำดื่มแอลกอฮอล์ประจำนี่มีโอกาสเป็นโรคกระเพาะนะคะหรือนะมีสารหรือมีกรดที่กรดบางชนิดที่ทำให้ร่างกายของเราอะนะคะ สามารถที่จะเป็นได้ แต่ถ้าคนธรรมดาทั่วไปแบบเรานี่นะคะ ไม่เป็นค่ะ ถ้าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะเรานะคะก็ยังปกติเหมือนเดิมค่ะโรคกระเพาะเนี่ยมันก็เป็นยากนะคะ เพราะว่าสารเคลือบกระเพาะของเราเนี่ยดีนะคะดีมากนะไม่สามารถที่จะทำลายหรือว่ากัดเซาะอะไรได้ตามที่เราเข้าใจผิดกัน เพราะฉะนั้นการที่เรากินอาหารเช้านะคะรีบกินอาหารเช้าทันทีเลยไม่ได้เกี่ยวว่าจะทำให้เราไม่เป็นโรคกระเพาะ หรือจะทำให้เราไม่เป็นอัลไซเมอร์นะคะอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ตอนนี้วงการแพทย์นะคะ เขาค้นพบใหม่แล้วนะคะว่า 1 วิธีที่ทำให้เราผอมลงได้นะคะ มันจะทำให้เราลดไขมันได้ ซึ่งพี่ยาย่าก็ทำอยู่ และสัดส่วนของพี่ยาย่าก็ลดลงไป ขอโชว์นะคะ นี่สัดส่วนลดลงไปนะ เอวเป็นเอวนะคะ เห็นไหมคะ นี่คือนะร่อง 11 มันจะมาเองร่อง 11 มันจะมาเอง นี่คือการที่เราลดไขมัน เราไม่ใช่ไปดูที่ตาชั่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เราสังเกตที่รูปร่างของเราหนึ่งสิ่งเลยที่จะทำให้เราหุ่นดี พอเราตื่นเช้ามาปุ๊บอย่าเพิ่งกินอาหารเช้าทันที ให้เราดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้วค่ะทุกคนค่ะให้เราดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้วนะคะอย่าเพิ่งกินข้าวเช้าทันทีนะเพราะบางคนตื่นเช้ามาอุ้ยรีบกินข้าวเช้ากลัวเป็นโรคกระเพาะไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะไม่เป็นค่ะเพราะเรามีสารเคลือบกระเพาะอยู่ไม่ต้องกลัวค่ะนะคะร่างกายของเราเข้าดูแลเราดีนะคะเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาให้เราเลื่อนการกินอาหารมื้อแรกหรืออาหารเช้าออกไปได้นะคะ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงยิ่งดี หรือไปกินตอนมื้อเที่ยงพี่ยาย่าก็ทำแบบนั้นที่ทำไมพี่ยาย่าลดลงไปเป็น10กิโลเพราะพี่ยาย่าทำแบบนี้ด้วยนะคะก็คือนะคะเลื่อนอาหารเช้าไปอีก ตื่นเช้ามานะคะ6โมงเช้าร่างกายของเรายังเผาผลาญไขมันอยู่นะคะ7โมงเช้าร่างกายของเรายังเผาผลาญไขมัน8โมงเช้าร่างกายของเรายังเผาผลาญไขมันอยู่แต่เมื่อไหร่ที่เรานะรีบกินข้าวเช้าทันทีหรือกินอาหารหรือแม้แต่ดื่มกาแฟที่ใส่น้ำตาลใส่ครีมนะคะถ้วยเดียวก็สามารถที่จะทำให้ร่างกายของเราหยุดเอาไขมันที่อยู่ในร่างกายของเรามาใช้นะคะเขาจะเอาสิ่งที่เรากินเข้าไปมาใช้เป็นพลังงานแทนนะคะสวัสดีค่ะน้องอ้อสวัสดีค่ะเพราะฉะนั้น นะคะ ให้เราเลื่อนการกินอาหารเช้าออกไปอีกค่ะทุกคนค่ะออกไปอีกนะคะออกไปอีก1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงตามที่เราทำได้นะคะพี่ยาย่าก็ใช้สูตรนี้นะคะตอนที่วันหยุดอาทิตย์หนึ่งพี่ยาย่าทำ2 ถึง 3ครั้งนะตอนที่ลดน้ำหนักนะคะจาก13กิโลนะคะลดลงนะคะลดลงไป13กิโลจาก72กิโลตอนนี้เหลือ57กิโลนะคะเป้าหมายของพี่ยาย่าคือ55กิโลนะคะก็คือลีนไขมันค่ะทุกคนเป้าหมายของพี่ยาย่าคือลีนไขมันออกไปไม่ได้เกี่ยวกับส่วนนี้ที่มันลดลงไปคือไขมันของพี่ยาย่าเพราะว่าพี่ยาย่าก็ยังมีสัดส่วนส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะเพราะเราเน้นการลดไขมันนี่แบบเทคนิคที่พี่ยาย่ามาบอกนี่คือนะคะสามารถที่จะ burn ไขมันได้ทั้งตัวมันเป็นการสอนให้ร่างกายของเราดึงไขมันส่วนเกินมาใช้ขอบคุณมากค่ะขอให้รวยๆสุขภาพดีแข็งแรงตลอดปีตลอดชาติน้องอ้อนะคะค่ะอ้อนะคะ ก็คือนะคะเราทำแบบนี้กับทุกคนค่ะลองทำดูวันสองวันเราจะรู้สึกว่าเราเบาสบายกับทุกคนค่ะไม่ได้ทำยากแบบที่เราคิดแต่ถ้าใครคิดว่ามันจะยากต่อการทำงานของเรานะคะเราก็ลองทำในวันหยุดค่ะทุกคนค่ะสามารถทำในวันหยุดได้แค่เราเลื่อนมื้อเช้าออกไปนะ10ไปกิน10โมงหรือ11โมงหรือเที่ยงเลยยิ่งดีค่ะทุกคนค่ะแล้วช่วง8ชั่วโมงให้เราแบ่งนะคะแบ่งมื้ออาหารหลักๆ3มื้อของเราที่เรากินประจำนะไม่อดค่ะพี่ยาย่าไม่มีอดเลยค่ะกินอิ่มทุกมื้อแต่ผอมลงผอมลงหุ่นดีขึ้นหุ่นดีขึ้นสัดส่วนกระชับขึ้นนะนี่คือเป็นการลดไขมันเป็นวิธีหนึ่งที่ทำแล้วได้ผลถ้าเราลองเอาไปทำดูเราสามารถทำในช่วงที่เราหยุดได้วันหยุดของเรานะคะทำดูก่อนแต่ถ้าเราทำแล้วรู้สึกว่ามันดีเฮ้ยมันดีจริงอ่ะเหมือนที่พี่ยาย่าบอกนะก็เริ่มทำค่ะเริ่มทำนะคะเริ่มทำทุกวันอาทิตย์หนึ่งคุณก็ยิ่งจะเห็นผลเพราะไขมันทั้งตัวเรามันสลายออกไป มันจะทำให้เราหุ่นดีขึ้นนะคะมันจะทำให้เรานะคะทำให้เราผอมลง เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกางเกงผอมลงไปอีกนะทำให้กางเกงนี่หลวม กระโปรงหลวมนะคะ นั่นคือสัดส่วนเราลดค่ะ อย่าไปเน้นที่น้ำหนัก เน้นดูที่รูปร่างของเราว่าเฮ้ยมันลดลงไหมมันเล็กลงไหมพี่ยาย่าก็จะมีเห็นไหมที่พี่ยาย่าปักหมุดไว้ค่ะ จะมีการลดไขมันของพี่ยาย่าเป็นช่วงเป็นช่วง แล้วก็จะค่อยๆเห็นสัดส่วนเล็กลงเล็กลง เพราะพี่ยาย่าใช้เทคนิคนี้ค่ะ แล้วก็เน้นกินโปรตีนกับผักใบเขียวนะคะ นี่คือเป็นสูตรที่ทำให้ผอมได้ตลอดชาติเลย และก็ไม่กลับมาโยโย่อีกนะพี่ยาย่าทำแบบนี้มานะคะ และก็ตอนนี้ก็ยัง น้ำหนักก็ยังลดลง หุ่นก็เล็กลงอีกนะคะ จากตัวที่หนาๆตอนนี้ก็บางลง บางลงเล็กได้อีกค่ะทุกคนค่ะ เพราะใช้สูตรนี้ เพราะมันสลายไขมันทั้งตัวเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ยาย่าจะมาแบ่งปันว่านอนตื่นขึ้นมายังไงทำให้เราผอมทำให้นะคะหน้าท้องเรามันลดลงมันบางลงนะคะ ให้เราดูตรงนี้สวัสดีค่ะโค้ชนีน่านะคะ ให้เราเน้นลดไขมัน นะคะตื่นเช้ามาอย่าเพิ่งกินอาหารนะคะ ไปฟังนะคะ ใครที่มาไม่ทันไปฟังนะคะ รอบแรกคุณจะไม่พลาดเลย เพราะพี่ยาย่ามาเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยที่มาแบ่งปันว่าทำยังไงพี่ยาย่าถึงผอมลงนะคะ พี่ยาย่ามีสูตรใช้สูตรนี้ด้วยค่ะ แค่ทำตอนเช้าทำตอนเช้าวันเดียวนะ คุณจะรู้สึกโล่งเลย และถ้าทำไปตลอดนะคะทำไปตลอด คุณจะลดไขมันได้แบบไวมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่า50บวกไม่สะดวกแก่ลาไปก่อนค่ะ เพราะจะเริ่มงานแล้วลูกค้ามาแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ ขอให้ทุกคนหุ่นดีสุขภาพดีสวยในแบบฉบับของเราในเวอร์ชั่นของเราไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณค่ะ คนที่แชร์ขอให้รวยๆสุขภาพดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโค้ชนีน่าพี่ยาย่าไปทำงานต่อก่อนนะคะ